เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ช่อง xoking ศูนย์สี่นั่นเอง วันนี้ เราก็มาสู่ช่องเกม Battle Cat นั่นเอง วันนี้นะครับเราจะทำการมาเก็บแมวสองตัวนะครับ นั่นก็คือนินจากับนกคลั่งนั่นเอง ซึ่งตัวนี้นะครับอีกสองชั่วโมงมันก็จะไปแล้วนั่นเองฮะ นะครับ ซึ่งผมก็น่าจะมีข้อมูลอยู่ในจำนวนหนึ่งว่าเอ่อมันเป็นตัวบินนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะจัดทีมตีบินไปสู้นั่นเอง นะครับ อืม ทีมประมาณนี้นะครับ ก็คือแบบ ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อืม ตัวลอย ตัวลอยไม่ได้ปั้นอะไรไว้เยอะเลยอะ่ะ มีไม่เยอะนะครับ ก็ เอาไปใช้แค่นี้แหละ เอาตัวนี้ลงมาหน่อย ตัวนี้ราคาแพงไป โอเค แล้วก็ใส่เป็นอ่ะ ตัวนี้ตัวแทง ไป ไปลุยกันเลยดีกว่า นะครับสำหรับด่าน อันแรกคือเริ่มจากนินจา นะครับ ซึ่งนินจามันจะไปแล้วนะครับ วันนี้วันสุดท้ายซึ่ง เอาล่ะ ผมคิดว่าทีมนี้ก็น่าจะผ่านได้แบบไม่ยาก นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาแม็กกับ sniper ไปเพราะ สมบัติ เอาไปด้วยไหมเอา speed ไปด้วยเอาสมบัติไปด้วยแล้วกัน มันการันตีปะเดี๋ยวไปดูแป๊บ อ่าด่านนี้แลมีโอกาสได้ ซึ่งผมคิดว่าด่านต่อไปยังไงผมก็ไหวนะครับ เราไม่ต้องเอาอันนี้ไปนะครับ สมบัติ นะครับเพราะว่าเคยเล่นด่านนี้แนวนี้มาเยอะแล้วไปลุยกันเลย เอาละจังหวะนี้โผล่มาแล้ว เราฟาร์มตังไว้ก่อนนะครับ ฟาร์มตังไว้ก่อน อ่าส่งไคโยโกะไปดิ เผื่อมันแบบ ลด damage ได้ จะได้รู้ว่ามันเป็นตัวลอยจริงไหมแต่ผมว่าลอยนะ เห็นไหมมันลอยตัวแบบนี้ ลอยแน่นอนนะครับ นินจาร่าง Awaken เป็นตัวอะไรที่ผมซื้อเพราะว่า มันก็มีอยู่ตัวเดียว อืมโคตรอึดอุ้ย นี่ไงว่าแล้วเป็นตัวลอยของจริงนะครับคายาโกะค่อนข้างดีเลย เพราะมันแทงได้นานมากเลยนะเนี่ย เอาเอาจริงๆแล้วอ่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยตัวนี้ไปนะครับ ปล่อย เอ่อคายาโกะไป ตีรัวๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะส่ง อีสนักเต้นไปนะครับ นะครับ น่าจะไหวชิว อ่าอีสนักเต้นตัวนี้ไป อึบอึบอึบอีสนักเต้นส่งตัวนี้ไป ตัวนี้ตีแรงมากนะครับ เจ้าเอ่อจอมเวทและปีแอร์ใช่ เป็นจอมเวท สาย summon นะครับ เรามีสาย summon แล้วก็มีเอ่อ สาย damage นะครับ อัศวินรัตติกาลฮีโร่ของฝั่งเราเอ้ย ชนะแล้วนะครับ ง่ายมากนะครับ ด่านนี้ไม่มีอะไรนะครับ ตึบตึบตึบออกมาเพิ่มไหมตึบตึบตึบออกมาเพิ่มไหมครับ โอเคไม่ออกนะครับ ด่านนี้ไม่ได้นะครับรู้อยู่แล้วดวงอย่างผมมันไม่ได้อยู่แล้ว ช่างน่าเศร้าเหลือเกิน ต่อไปอันนี้การันตี เอาไปแม่งให้หมดเลย อ่ะ speed ไม่ต้องหรอก นะครับมันอาจจะเร็วไป ขนาดนี้ก็น่าจะพอละ ไป อืม Angel หรือเปล่าเนี่ย คือฟาร์มตังเหมือนเดิมปิด sniper แป๊บ เราจะฟาร์มตังไปเรื่อยๆนะครับ มันไม่ออกก็ แล้วแต่มันนะครับเดี๋ยวเราจะ ค่อยส่งตัวไปทีหลังนี่มาแล้ว มาแล้วเจ้านินจานินนินนินคาถาเพลิงหรือไฟยักษ์ โอเค อืมมีหมาแล้วก็มีตัวนี้เดี๋ยวเราจะรอส่ง แมวนักเต้นของเราไประบำโชว์มันทีหลังนะครับเดี๋ยวเราจะ รอให้มันเข้ามาใกล้ๆกว่านี้ก่อน ซึ่ง เมื่อไหร่มันจะเดินถึงเนี่ย เชี่ยหมายังอึดเลยทุกคนช่วยมาด้วย โอเคส่งมา ตัวคำตีนตัวคำตีนหมาเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหโดนต่อยยังไม่ตาย หมาน่าจะเป็นบอสลับนะครับไอตัวนินจาไม่น่าใช่ นินจาผมใส่ตัวแก้ทางมันมาเยอะดูหมาดิ หมามึงเลือดเท่าไหร่ damage เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหโอ้โหแต่หมามันน่าจะแพ้มิชิวนะครับทีม ไปไปต่อยต่อยต่อยมันหนึ่งมัดหนึ่ง ป้าบ ถอยหลังไป knockback หนึ่งรอบ โอเคเรายังมีการยื้อไฟได้อยู่เดี๋ยวเราจะส่งแค่สองตัวไปเพื่อฟาร์มตั้ง ไปสะแมวยังรบ อัศวินลัทธิขาวอัศวินในแสงสว่างพุ่งเข้าไปต่อยมัน อือหือเฮ้ยเฮ้ยเป็ดเป็ดเป็ดลงมาลงมาต่อยโอ้โห อืม นินจา โอ้ใกล้ตายแล้ว ไม่เป็นไร โอเคมาเริ่มกันใหม่ดีกว่า อืม เราจะรอมันมาใกล้ฐานเหมือนเดิมไหมอ่าส่งตัวนี้ไป ส่งแมวเป็ดไปตัวนี้เดินช้า ส่งไอ้นี่ไปด้วยเดินช้าเหมือนกันแคทแมนไว้ที่หลัง นะครับเราจะฟาร์มตังรอมันไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวรอมันมานะครับเมื่อกี้นะครับมันผิดจังหวะตรงที่ว่าหมาแม่งโคตรอึดนะครับไอตัวนี้มันไม่ได้เก่งหรอก นะครับแต่ที่มันเก่งก็คือหมาตัวเมื่อกี้ที่ ผมชนะไม่ได้ โคตรกากโอเคส่งทีมเราครบแล้วจังหวะนี้นะครับก็น่าจะง่าย นี่อืมจอมเวทเราตีไปนะครับสาย summon ของเราตีไปนะครับ ตัวเอ่อ ดี พี เอส damage นะครับนักเต้นโชลีลาท่าบาทานะครับก็มาถึงจนได้จังหวะนี้นะครับเอ่อแคทแมนร่องหนหายไปมาตีแล้วก็ติด knockback ไปนะครับ เป็นความสามารถของแมวเปรตนะครับ ดูแมวเปรตนะครับมันยืนนิ่งนะครับ ยืนนิ่งจัดเลยนะครับจังหวะนี้เอ่อ ตอนนี้จอมเวทและปีแอร์เราตายไปแล้วเหมือนนักเต้นเราก็จะตายไปแล้วด้วยตายเร็วจริงๆนะครับสองตัวนั้น แมวเป็ด ลงมาต่อย knockback ไปหนึ่งทีถอยหลังไปนะครับจังหวะนี้โคตรดีนะครับแมวเป็ด ใครบอกว่าไม่ดีกันนะ แมวนี้มันดีจริงนะครับติด knockback หลายทีจัดโอ้โหล่องหนไปป้าบอืมน่าจะเจ็บจุกกันบ้างแหละนะครับเงินไม่มีแล้วนะครับจังหวะนี้แมวเป็ดนั่ง พับเพียบไปแล้วก็ ตบไปอืม knockback ไปหนึ่งทีจังหวะนี้แมวยางลบแมวนักเต้นเรามาเสริมทัพกองกำลังด้านหน้าเสร็จอืมระบำไปนะครับระบำระบำชาวเกาะไปอืม แคทแมนเราล่องหนไปอีกแล้วนะครับจังหวะนี้อืม แมวเป็ดเรานั่งยองๆมาอีกแล้ว เมื่อไหร่มึงจะตายหาวะเนี่ย โอ้ยแตกแล้วนะครับนี่เนี่ยพอมันไม่มีหมาแล้วมันง่าย easy เหลือเกิน ดันมาไม่ได้ด้วยซ้ำ เนี่ยตัวที่มันดีๆอ่ะทีมเราอ่ะ แถมไม่เปลืองสมบัติไม่เปลืองเอ่อ speed ด้วย ดีจริงๆโอเค จังหวะนี้คือผมเคลียร์ไปแบบ ชิวๆแบบชิวๆจัดๆเลย โอ้ยหมามาอีกแล้วโอ้โหเบื่อว่ะ เบื่อหมาว่ะไม่เป็นไรผมว่าแคทแมนน่าจะใกล้จบได้แล้วโอ้โหเลือดเลือดป้อมเท่าไหร่เนี่ย เลือดป้อมห้าแสน โอ้ ต้องต้องส่งตัวตีป้อมแรงมาแต่ตอนนี้มัน cooldown อยู่ อืม โอ้โหแต่ว่าเลือดป้อมห้าแสนก็เอาผมไม่ลงหรอกเพราะว่าตอนนี้ผมมันตึงนะครับ โอ้ยินนักเต้นสองตัวกำลังระบำชาวเกาะอยู่ด้านหน้าเลยโอ้มันจัดมันจัดสงสัยเปิดเพลงแดนแน่นอนไอ้เฮียเดอะเดอะบ้าเดอะ เฮียอะไรวะกูจะร้องเพลงเฮียอะไรวะเมื่อกี้กูลืม โอเคจังหวะนี้เราชนะมาได้แมวร่างจริงของตัว แมว นินจาเรียบร้อยนี่แมวนินจานะครับเป็นแมวที่ อ่าผมรู้สึกแบบ ปั้นมาเป็นตัวแรกๆเลยนั่นเอง เต้นระบำทั่วฟ้าไล่ฝ่าศัตรูด้วยวิชานินจาขั้นสูง ราคาถูกผลิตง่าย ของวิเศษโดเรมอนฮะ โอเคเดี๋ยวเราจะลองเอาไปใช้ดูแล้วกัน อ่าเรามาในแมวพิเศษ อ่าเป็นตัว เอ่อพิเศษนะครับตีแดง แล้วราคามันถูกลงด้วยจากสามร้อยเหลือสองร้อยยี่สิบห้า นั่นเองฮะเดี๋ยวเราจะไปแบบ เคลียร์กันเลย ด่านนกคลั่ง ซึ่งด่านนี้ไม่น่ายากนะครับนี่ ไป ไปแล้วก็อันนี้ไป โอเค ไปลุยกันเลยดีกว่า อืม แล้วเอา speed มาด้วยนะครับทีมก็ทีมเดิมนะครับเพราะผมคิดว่ายังไงตัวนี้มันก็น่าจะเป็นเอ่อ ตัวบิน ใช่เพราะว่ามันบินได้นะครับ จังหวะนี้นะคือถ้าเราส่งพวกแมวพวกนี้ไปได้เนี่ยมันจะแบบ สุดยอดมากมันจะง่ายขึ้นเยอะนะครับ โหรีบเดินมาดิเดินช้ามากเลย เดี๋ยวผมจะรอส่งเอ่อ จอมเวทของเรานะครับ อันนี้หยุดก่อนดิ อย่าเพิ่งยิงมันดิ ไปส่งตัวนี้ไปคำตีนเพื่ออะไรวะ เพื่อให้มันมาช้าขึ้นเหรอ อุ้ยกวางมากวางมา ผมว่าเรารอกวางมาใกล้ๆบ้านอ่าแล้วส่งไป ส่งไปส่งไปส่งไป ส่งไปแค่นี้น่าจะ เคลียร์กวางก่อนผมคิดว่าเคลียร์กวางก่อนกวางน่าจะเป็น ตัวคีย์หลักเหมือนตาที่แล้วนะครับ นะครับเราต้องรู้จักความเข็ดนะครับการเข็ดนะครับนี่ จังหวะนี้อือหือปิด speed ก่อนปิด speed ก่อนมันเริ่มไม่ไหวมามาเต้นระบำระบำชาวเกาะไป อือหือตายไปหนึ่งนะครับโดนกวางขวิดไปพร้อมกับนกจิกนะครับหัวโอ้โหอือหือโดนไปอีกรอบนึงติด knockback ไปสวยนะครับจังหวะนี้ ลองโอ้โหแตกไปแล้วนะครับตัวแบกของผมนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับเรายังเหลือแมวเปรตอยู่นั่นเอง ในการที่เรายังเหลือแมวเปรตอยู่นั้นนะครับเราก็ เอ่อคงจะต้อง ชนะแหละนะครับมั้ง โอเคเราเริ่มดันไปได้ด้วยความสามารถของแมวเปรตนะครับเพราะแมวเปรตนั้นเป็นตัวที่ knockback ศัตรูเก่ง นะครับแล้วแม่งเมื่อกี้ต่อยอะไรวะนั่น ต่อยลมเหรอเห็นอยู่นะ ทำไมผมไม่ถึงไม่ปล่อยแมวเคฟ อย่าเลยแมวกระจอกนะครับ มันไม่ได้กระจอกหรอกแต่ว่าราคามันสูงเกินนะครับแล้วด่านนี้ผมว่าเน้นมิดชิลดีกว่าโอ้โหจังหวะนี้หมูป่าแดงมาโอ้โหดันแมวผมยับนะครับจังหวะนี้ผมต่อยกลับไปนะครับโชคดีที่ผมใส่ เอ่อนินจามาพอดีนะครับมันก็เลยไม่ได้ยากมากนั่นเองจังหวะนี้เรายิงปืนนีโอไปยิงปืนเวฟไปจังหวะนี้เราก็ส่งอีนักเต้นไปอีกรอบหนึ่งโอ้โหแมว นั้นตายไปแล้วนะครับแมวที่เราบอกว่ามันแบกนะครับอือหือจังหวะนี้ก็ระบำระบำชาวเกาะไปยาวๆสิครับจังหวะนี้โอ้โหส่งแคทแมนมาเรียบร้อยแล้วก็ส่งตัว เอ่อจอมเวทของเราออกมานะครับเพื่อมาทำ damage นะครับใส่นกนะครับโอ้โหตายไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับด่านนี้ก็ easy ไปอย่างตามเคยนั่นเอง ภาคสมันเลย โอ้โหโชคดีนะที่ผมเอา นินจาแคทมาด้วยไม่งั้นเราน่าจะยุ่งยากกว่านี้ นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณไซเบอร์พังด้วยนะครับไซเบอร์พังดีจริงๆเลย โอเคได้แมวนกครั่งไม่เสียอะไรด้วย อู้เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามันทำอะไรได้นั่นเอง สำหรับแมวนกครั่งแล้วนะครับจังหวะนี้มาดูกันโอ้โหครับโจมตีพื้นที่โอเค ไปดูความสามารถกันมันคร่าวๆโอเคเรามาลองใช้แมวนกกันดูดีกว่านะครับจังหวะนี้ โอเคแมวนกนะครับจะราคาหกร้อยห้าสิบนั่นเองโจมตีเป็นพื้นที่ นะครับจังหวะนี้อันนี้คือด่านแรกนะครับ ราคามันก็เลยถูกแบบนี้นะครับซึ่ง ด้าน ผมคิดว่าทั้งสองตัวราคาก็ประมาณนี้นะครับ เราไม่รู้ว่าตัวนี้มันแพงกว่าหรือเปล่า นะครับ จิกไปหนึ่งทีนะครับ เป็นท่าโฉบของมันนั่นเอง นะครับ จะสามารถผ่านด่านนี้ด่านแรกด้วยตัว คนเดียวในเลเวลหนึ่งได้ไหม เพราะตัวอื่นมันทำได้ไง ถ้าทำไม่ได้นี่คือเสียชื่อนะ damage นะครับ ก็ประมาณพันสองนะครับสำหรับเลเวลหนึ่งนั่นเอง เพราะว่าดูจากเลือดป้อมที่เสียไปแล้ว ก็ประมาณนั้นนะครับ โอเค ผ่านได้อย่างง่ายดายนะครับ โอเค เอ่อขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนจบด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงต้องขอจากลากันเพียงเท่านี้ แล้วกัน ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แก่ช่อง xoking xoking ด้วยนะครับ จะได้มีแรงใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณครับผม